เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีนายกรัฐมนตรีห่วงประชาชนหาเช้ากินค่ำสั่งกระทรวงการคลังออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเร่งด่วนตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ประชาชนอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบหรือห้าสิบล้านคนภายในสิ้นปีนี้พร้อมตั้งศูนย์แก้ปัญหาโควิดในพื้นที่กทมและปริมณฑล สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีครม.รับทราบการดำเนินการตั้งโรงพยาบาลสนามที่เมืองทองธานีสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเหลืองรองรับได้ประมาณ ห้าพันสองร้อย เตียงพร้อมรับทราบรายงานการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสุชาติเปิดจุดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกผู้ประกันตนแรงงานนอกระบบรอบใหม่ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้รับไม่เกิน สามพัน คนต่อวัน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีกองบัญชาการตำรวจนครบาลประชาสัมพันธ์เตือนผู้ที่จะเดินทางไปร่วมชุมนุมที่ศาลอาญาย้ำหากฝ่าฝืนเข้าข่ายผิดกฎหมายหลายข้อหาขอปฏิบัติตามข้อกำหนดล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีกระทรวงสาธารณสุขเผยพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในชุมชนแออัดของกทมแล้ว หก แห่งยืนยันดูแลคนติดเชื้อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายขู่สถานพยาบาลเรียกเก็บค่ารักษา เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup